สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะจ้าที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของหนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอก สวัสดีลุงป้าน้าอา ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่พี่น้อง หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกก็บ่ได้ลงคลิปวิดีโอให้พี่น้องหลายมื้อเด้อจ้า ก็เนื่องจากอันบ่ค่อยมีเวลาว่างปานใดแหน่พี่น้อง มื้อนี้ว่างก็สิมาอัดคลิปวิดีโอให้อันพี่น้องคือเก่าละจ้ะ อยู่ที่ร้านปันดะผลไม้สดละพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องทำเมนูเสาวรสปั่นขนาดแก้ว สิบหก ออนซ์จ้า ไปลงมือทำกันเลยจ้า มาลงมือทำกันเลยจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเนื้อเสาวรสที่ทางร้านปันดาผลไม้สดได้ทำการแกะเอาเนื้อออกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แกะเอาเปลือกออกพี่น้อง บ่แม่นเอาเนื้อออก <laughs> โอ้ย แม่ค้าก็ความร้อนเป็นเหตุเนาะ เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง อ่า หนึ่งแก้วตวงเด้อพี่น้อง หนึ่งแก้วตวงก็สิประมาณ หกสิบมิลลิลิตร จ้ะ ใส่เต็มแก้วตวงเลยเด้อพี่น้อง หกสิบมิลลิลิตร นี่จ้ะ เป็นเนื้อเสาวรสสดจ้า จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเชื่อมพี่น้อง น้ำเชื่อมหนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกก็ได้ลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆแล้วเด้อจ้า อันเพื่อนๆสิต้มมาจากน้ำตาลทรายแดงทรายขาวก็ได้จ้ะ อัตราส่วนผสมพี่น้องใส่อยู่ที่สามออนซ์จ้ะ คันผู้ใดมักหวานหน่อยก็ลดน้ำเชื่อมลงเด้อพี่น้อง อันนี้ก็หวานแน่แต่บ่หวานหลายจ้ะ สามออนซ์ก็คือเก่าพี่น้องมาปั่นเม็ดอันเสาวรสให้ละเอียดก่อนจ้ะ แล้วค่อยใส่น้ำแข็งทีหลัง สูตรของหนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกก็สิปั่นผลไม้ให้ละเอียดก่อนเด้อพี่น้องทุกสูตร ถึงจะใส่น้ำแข็งลงไปจ้ะ นะพี่น้องละเอียดแล้ว มันก็สิทานลงไปมันก็สิละเอียดกับมันก็สิบ่ติดคอปานใดเนาะพี่น้อง ทานง่ายจ้ะ จากนั้นตะตวงน้ำแข็งพี่น้อง น้ำแข็งหนึ่งแก้วเด้อ ใส่แก้วสิบหกออนตวงจ้ะ ใส่หนึ่งแก้วพูนแก้วเลยจ้ะ ตามด้วยอีกเล็กน้อย เวลาปั่นเทกลับใส่แก้วจะได้เต็มแก้วพอดีจ้ะ ปั่นง่ายจ้ะ เสาวรสปั่น ส่วนผสมบ่ยุ่งยากจ้ะ เดี๋ยวมาทำการปั่นอีกรอบหนึ่งจ้ะ ปั่นเสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องมาเทใส่แก้วรอเสิร์ฟให้ลูกค้ากันเลยจ้า ปั่นง่ายพี่น้อง คันปั่นอันเม็ดอันให้มันละเอียดก่อนจ้า แล้วค่อยใส่น้ำแข็งทีหลังนี่ แบบว่าลูกค้าก็ทานง่ายนำเนาะพี่น้อง
ที่ว่ามันก็ดีกว่าเม็ดไม่ต้องเยอะ
อืมเม็ดไม่เยอะ ว่า
แล้ว เอาไงอ่ะ เอาไงมึงอ่ะ
เสร็จแล้วจ้า เสาวรสปั่นแก้วสิบหกออนพี่น้อง
เดี๋ยวขายยัง
ปั่นง่ายขายดี แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในสูตรหน้าคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า